สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกม่วงมงคล สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นขอบทองนี่นะคะ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีเหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาใบโพธิ์นะคะ ที่เป็นขอบทองเบอร์สองนะแล้วก็กรรไกร เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบ เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบเอ็ด เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ นี่นะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะเอาด้านขอบทองไว้ด้านนอกนะคะ ทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่งก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เอียงมาฝั่งด้านซ้าย ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะ ดูความสวยงามนะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแบบนี้ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้เลยนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาฝั่งด้านขวามือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับลงมาด้านล่างอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานหลังเส้นนี้นะ ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง จับทุกกลีบทุกเส้นเลยนะคะ ให้พองขึ้นมานิดนึงนะ ดูความสวยงามนะ นี่นะคะ จะได้สวยงามแบบนี้เลยนะ นี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกม่วงมงคล สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ